ฮู้อยู่บ่ว่าเป็นหยังออกกำลังกายให้ตายจังไดก็บ่จ่อยนะคะสวัสดีค่ะหมอแพรนะคะหมอเซเลบที่จะเฮ็ดให้คนไทย1 ล้านคนที่ติดตามกันอยู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นและมีการเงินที่ดีขึ้นหมอแพรเฮ็ดได้แล้วล่ะจะส่งต่อให้คนไทยอีก1 ล้านคนมื้อนี้นี่ปัญหาหนักเลยมีผู้ใดมาหาหมอก็บอกว่าเป็นหยังคุณหมอแล่นกระดอกกระเดี้ยว่ายน้ำกระดอกกระเดี้ยเป็นหยังข่อยคือบ่จ่อยนะสิบอกสิฮู้บ่ว่าเฮ็ดจังใดมันจังสิจ่อยนะคะเฮ็ดจังใดก็ได้ให้พลังงานที่สะสมในร่างลดติดลบให้ได้ 7,000 กิโลแคลอรี่ไขมันน่ะจะลดไป1 กิโลคือกันที่นี่แม่นแล้วไปว่ายน้ำเอ้ยไปแล่นเอ้ยเจ้าอาจจะติดลบนะคะหรือเผาผลาญพลังงานไปที่700แคลอรี่500แคลอรี่200แคลอรี่แต่ หลังจากไปว่ายน้ำคันซุ่มมือเจ้าไปกินชาบูไปกินขนมเค้กขนมปังคาเฟ่200กิโลแคลอรี่น้ำหวานแก้วเดียวก็กลับคืนมาแล้วจ้ะนั่นล่ะเป็นเหตุผลว่าเป็นอย่างซุ่มมือเจ้าจังบ่จ่อยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคันอยากจ่อยควบคุมอาหารให้พลังงานที่เข้าไปมันบ่มากเกินไปนะคะ 80% 70% เนี่ยอยู่ที่ปากท่านอยากเพิ่มการผอมลงไปอีกนะคะจังไปออกกำลังกายเพิ่มจังใดมันก็ต้องใส่ปากในการควบคุมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดฟังคลิปนี้แล้วนะไปออกกำลังกายและคุมอาหารมันจังสิจ่อยแบบยั่งยืนผู้ใดที่มักสาระดีๆแบบนี้นะคะก็ให้กดติดตามหมอแพรได้ที่เพจเชื่อหมอเถอะ by dr. แพรค่ะหรือ Line @dr.แพรสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย